ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
คี
ขอบคุณและ FC ทั้งหลาย
ขอบคุณ
FC ทั้งหลาย
สูงไป
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
ขอบ
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
เอาดีบ้างดีบ้างขอบคุณ FC ทั้งหลาย
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
แฟนหญิงแฟนชายคู่หูรีอา
ขอบคุณที่มีเมตตา ขอบคุณที่มีเมตตากดไลค์เข้ามากด sub มาให้ ขอบคุณจากใจสองหนุ่มรีอา
จากใจสองหนุ่มเรีย
เออขี้นี่พอดี
ขอบคุณจากใจสองหนุ่มรี
ถ้าอยากง่ายๆก็คือ
อา
D minor อีกนิดเดียวเบิร์นนิดเดียวเดียว D minor พอดีเลย
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย แฟนหญิงแฟนชายคู่หูเรีย ขอบคุณที่มีเมตตา ขอบคุณที่มีเมตตากดไลค์เข้ามากด sub มาให้ ขอบคุณจากใจสองหนุ่มรีอา
พอดีพอดี
ขอบคุณจากใจสองหนุ่มเรีย
หายใจทีเดียว
ได้
ขอบคุณจากใจสอง
ตัวขี้เนี่ยพี่ว่าได้แล้ว D minor
อืม
เนอะ
ตัวอะไรเขาไปเบือนในห้องอีกเส้นหนึ่ง
อืม
ได้มัน edit ได้
มัน
ขอบคุณจากใจสองหนุ่มรีอา
ฮอด
เบียร์ถ้าเกิดว่า
เข้าห้องน้ำก่อน
นักร้องเราไม่นั่นเราบิดคีย์ได้ไหมบิด
ได้ได้ได้
ได้เนอะ
ถ้าบ่ได้เท่ากับค่อยค่อยลดเอา
ถ้า มันไม่สูงเออถ้า
แม่นเท่ากับ
เราลดได้เพิ่มได้นิดนึงใช่ไหม
แม่นครับน่าจะให้เป็นไม่ดีมาก่อนมาซ้อมมาก่อน
เนอะ ใช่ใช่ให้เขาซ้อมดูก่อน
แล้วก็ท่านบ่ได้เดี๋ยวเขาลดเขามันลดคีย์มา
เออ
พี่เบียร์ทำอะไรเหรอ
ทำเพลง
กำลังไกด์เพลงของหนุ่มดีอาร์นะครับ
เอาเนื้อมาร้องให้มันเลย
แต่งโดย
เนื้อก็ลืม
พี่อ้อ
มันบ่จำดอกเอามาท่องเอาเลย
โอ้ย
อุ้ยเพื่อเราจำปานนั้นฮอดลืม
นางเอกมิวสิกครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลอาจารย์อยู่ไสนอสวัสดีครับอาจารย์จะมีเพลงให้ด่วนดิ
เดี๋ยวต้นอ้อจะตอบ
คิวยาวไหมเนี่ย
ยายลองเมื่อคืนยายลองมา
บ่ยาวเนาะ
น้ำไหมลูก
เป็นเพลงแบบสไตล์แบบหมอลำไหม
สั่งข้าว
ลำเตยลำ
ลำเตยลำเตย
อืม
แม่นถนัดอยู่มั้งนั่นเตยเนี่ยแนวถนัดเลยเนาะ
ได้บ่
มันจะน้อยน้อยเป็นประมาณนี้มันไม่ใช่ลองฟัง
เออ
ตัวหาลองบ่ได้หรอกเอื้อยแล้วลองได้
เออเออ
อันนี้เอื้อยเอื้อยต้นอ้อเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จ้ะขอบเอาไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณ FC ทั้งหลาย ขอบคุณ FC ทั้งหลาย แฟนหญิงแฟนชายคู่หูเรีย ขอบคุณที่มีเมตตา ขอบคุณที่มีเมตตากดไลค์เข้ามากดตามมาให้ขอบคุณจากใจสองหนุ่มเรีย
วันนี้ต้าขอขอบคุณ วันนี้ต้าขอขอบคุณ
นั่นนั่นหัวหน้า
บ่ได้ลูกค้าอุดหนุน
หัวหน้า
ผลิตภัณฑ์
นักสู้จะมาขอยืนยัน นักสู้จะมาขอยืนยัน ผลิตภัณฑ์ลีอาใช้ดี เปลี่ยนหุ่นพังที่มีกลายเป็นหุ่นเพียว
จังว่าสอง
เฮานั้นเอาความสุขสันต์มาให้น้องพี่ เอาหุ่นดีมาให้พี่น้อง พี่น้องไว้พี่น้องพี่น้อง แต่แม่นอีที่อาคลองแดงนั้นกินก่อนอาหาร10 นาทีเด้อทาน ส่วนกองเขียวก่อนนอนนั่นทานนั่นทานโอ้นั่นทานนั่นทาน
แน่นอน
ออนซอนละคอฟฟี่เรียตื่นเช้าขึ้นมาหน้า
ฟีเรีย
ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าตาสดใส
ชงแล้วเมื่อดื่มเข้าไป
ชงแล้วเมื่อดื่มเข้าไปหน้าตาสดใสรูปร่างก็ดี เปลี่ยนหุ่นพังที่มีกลายเป็นหุ่นเดียว
สมดังใจปอง
ขอให้สุขีสมดังใจอีปองมันสิเป็นลำเตยนะล่ะ
นั่นเหรอ
มันสิเป็นเพลงลำเตยอาจารย์
ขอให้สุขี
เฮ้ยส่งไก่ไปให้แล้วสิอัดไก่
สมดังใจ
เดี๋ยวสิอัดไก่
ปอง
ไปให้
แล้วก็ส่งเนื้อไปให้
แล้วก็ท่อนคือท่อนสุดท้ายในเบียร์เอื้อยอยากได้ให้มันเป็นแบบออกแรป
โอ้เป็นแรป
แรปเตยนี่แหละให้มัน
อ๋อ
โอ้มีทั้งเต้ยทั้งแรปคราวนี้
คล้ายๆสามสลึงนั่นแหละแรป
อ่ะก็คล้ายๆ
เออคล้ายๆคล้ายๆ
แต่เราก็ไปในแนวทาง
เป็นหมอลำ
เตยนี่แหละใช่
เป็นหมอล
อืม
หมายถึงว่ามี
ำให้มันมี
มีเนื้อร้องเพิ่มมาอีก
ผสผสานหลายๆดนตรีเข้ามา
เออ
ได้ได้มั้ง
ได้อยู่เนาะแนวทางไก่ก็เป็นหมอลำเตยเป็นกลอนลำเตยนั่นล่ะเป็นเพลงลำเตย
แล้วที่ส่งอาจารย์ส่งให้มันซ้อมเด้อส่งเป็นอะไรไหม
เดี๋ยว
เพิ่นเป็นนักร้องใหม่
เดี๋ยวคืออยากได้แนวทางดนตรีแล้วก็อยากให้อาจารย์ส่งมาให้นักร้องเราซ้อมอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไกด์ให้อาจารย์ฟังก่อนแล้วทีนี้อาจารย์กะจังเฮ็ดแนวทางดนตรีมาให้เขาซ้อมร้องนะคะ